ผมเจอตุ้มหูทองคำในกองขยะมือสอง วันนี้ผมมาอยู่กันที่แหล่งรวมของมือสองที่หลายคนอาจมองข้าม ที่นี่แหละคืออีกหนึ่งขุมทรัพย์ที่เราจะมาค้นหาของล้ำค่ากัน ในขณะที่ผมกำลังคุ้ยหาของไปเรื่อยๆ สายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง ดูนั่นสิ เหมือนจะมีห้องลับซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ้โห คุณพระช่วยไม่น่าเชื่อเลยครับเพื่อนๆ ในห้องลับแห่งนี้มันเต็มไปด้วยเครื่องประดับมากมายทั้งสร้อยแหวนตุ้มหู นี่มันขุมทรัพย์จริงๆ จากเครื่องประดับกองนี้ชิ้นแรกที่สะดุดตาผมเลยก็คือกุญแจสีทองดอกนี้ มันเป็นกุญแจโจรสลัดหรือเปล่าเนี่ย ดูเก่าแก่และมีลวดลายน่าสนใจมากครับ มาต่อกันชิ้นที่สองครับ นี่คือสร้อยคอสีทองเส้นนี้ ดูจากลักษณะแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทอง สิบแปด เค เลยนะครับ เหมือนกับที่เราเคยเจอสัญลักษณ์ สิบแปด เค บนแหวนคราวก่อน และนี่คือชิ้นที่สามครับ ตุ้มหูสีทองหนึ่งข้าง ดีไซน์ดูแปลกตาดีครับ แต่ที่ทำให้ผมงงก็คือ มันมีตัวปั๊ม Made in ยู เอส เอ อยู่ด้วยครับ หรือนี่จะเป็นของหลุด คิว ซี ที่ถูกส่งมาจากต่างประเทศ วันนี้เราได้สมบัติจากห้องลับมาถึง สาม ชิ้นเลยครับ ทั้งกุญแจโจรสลัดสีทอง สร้อยคอที่คิดว่าเป็นทอง สิบแปด เค และตุ้มหู Made in ยู เอส เอ สุดลึกลับ ผมเตรียมเครื่องตรวจทองดิจิตอลไว้พร้อมแล้วครับ
วันนี้เรามาลุ้นกันว่าของชิ้นไหนจะมีทองคำซ่อนอยู่
มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยครับกุญแจโจรสลัดสีทองดอกนี้ มันจะมีความหวังไหมมาดูกันครับ โอ้โห ผลปรากฏว่านี่ไม่ใช่ทองคำครับแอบเสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ยนึกว่าจะได้ออกไปล่าสมบัติกับลูฟี่ซะแล้ว มาต่อกันชิ้นที่สองครับสร้อยคอสีทองเส้นนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะมีทอง สิบแปด เค จะสมหวังไหมมาดูกันครับและนี่คือผลที่ออกมาไม่ใช่ทองคำจริงๆครับ โอ้โห ผมโดนอีกแล้วเมื่อไหร่จะสมหวังเนี่ย มาถึงชิ้นสุดท้ายครับตุ้มหู Made in ยู เอส เอ ที่ดูแปลกตาและน่าสงสัยที่สุดจะเป็นทองแท้หรือแค่ของที่หลุด คิว ซี กันแน่มาดูกันครับ โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆนี่มันทอง สิบ เค นี่มันทองจริงๆเหรอเนี่ยผมนี่ดีใจจนแทบจะกรี๊ดเลยครับเอาละครับเพื่อให้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะลองใช้ตะไบเปิดผิวชิ้นงานดู แล้วจะลองตรวจอีกทีเพื่อให้เห็นกันชัดๆครับคราวนี้เราจะวัดตรงที่จุดที่เราตะไบผิวออกไปแล้วนะครับและผลตรวจก็คือนี่ไม่ใช่ทองคำจริงๆครับนึกว่าจะเป็นทองหลุด คิว ซี หรือว่าผมคิดมากไปเนี่ยการล่าสมบัติก็เป็นแบบนี้แหละครับมันต้องมีผิดหวังกันบ้างมันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราเพื่อนๆอยากให้ผมไปบุกที่ตลาดไหนหรือมีที่เด็ดๆแนะนำผมคอมเมนต์มาได้เลยฝากกดติดตามเพื่อเราเจอกันคลิปหน้าครับ